เคยไหม ประเทศหนึ่งถูกมองว่าหนี้หนักจนเหมือนหมดอนาคต แต่วันหนึ่ง โลกกลับหันมามองใหม่ และเริ่มพูดถึงชื่อไทยแบบจริงจัง จากประเทศที่ถูกตั้งคำถาม กลายเป็นประเทศที่คนอื่นอยากเรียนรู้ วันนี้เราจะเล่าทำไมไทยถึงถูกพูดถึงว่าอาจเป็นผู้นำเอเชียคนใหม่ โลกเริ่มพูดถึงไทยเพราะอะไร และคำตอบไม่ได้อยู่ในข่าว แต่อยู่ในชีวิตของคนธรรมดา ฝนตกบางๆในคืนที่กรุงเทพดูเหมือนเมืองที่ไม่เคยหลับ ไฟจากตึกสูงสะท้อนน้ำบนถนนเป็นเส้นยาวเหมือนรอยแผล และในห้องประชุมเล็กๆ ชั้น 13 ของกระทรวงการคลัง นรินทร์นักเศรษฐศาสตร์วัย 30 ปลายๆ นั่งมองกราฟหนี้สาธารณะเหมือนมองเงาตัวเองในกระจก เขาไม่กลัวตัวเลข แต่กลัวความหมายของมัน ความคาดหวังที่ถูกผูกไว้กับอนาคตของคนทั้งประเทศ เราจะอธิบายให้โลกเชื่อได้ยังไง ว่าเราไม่ใช่ประเทศที่กำลังจมน้ำ เสียงหนึ่งถามขึ้น นรินทร์ไม่ตอบทันที เพราะคำถามนั้นไม่ได้หมายถึงเศรษฐกิจอย่างเดียว มันหมายถึงศักดิ์ศรี ความเชื่อมั่น และความฝันที่คนธรรมดาเริ่มไม่กล้าฝัน ในอีกมุมหนึ่งของเมือง เมย์นักข่าวสายต่างประเทศกำลังไล่ดูข่าวจากสำนักใหญ่ เธอเห็นคำว่า Thailand โผล่ในหัวข้อเดียวกับคำว่า debt และ risk ซ้ำๆจนเหมือนเป็นตราประทับ เธอเคยทำข่าวสงคราม เธอเคยเห็นประเทศล่มสลายเพราะความสิ้นหวัง และเธอรู้ว่าภาพลักษณ์เป็นเงินตราสกุลหนึ่งที่โหดร้ายพอๆกับดอกเบี้ย เมย์เปิดไฟอ่านเอกสารชุดใหม่ที่หลุดออกมา แผนปฏิรูปโครงสร้างครั้งใหญ่ ตั้งแต่ภาษีที่เที่ยงธรรม การปิดรั่วไหลงบประมาณ ไปจนถึงการสร้างเศรษฐกิจใหม่ที่ไม่พึ่งพาโชค เธอหยุดที่บรรทัดหนึ่งซึ่งเขียนด้วยลายมือ เหมือนคนเขียนตั้งใจให้คนอ่านสะดุด ลดหนี้ได้ แต่ถ้าคนยังรู้สึกจนโอกาส ประเทศก็ยังไม่รอด เช้าวันถัดมา นายกอนันดาเดินขึ้นเวทีแถลงต่อสื่อ เขาไม่ได้เริ่มด้วยตัวเลขเศรษฐกิจ แต่เริ่มด้วยเรื่องของสมชาย คนขับแท็กซี่ที่ผ่อนหนี้ไม่หมดสักที ทั้งที่ทำงานหนักมาตลอดชีวิต หนี้ของประเทศไม่ได้อยู่แค่ในกระดาษ แต่ซ่อนอยู่ในเวลาและแรงใจของคนจริง ๆ เราจะหยุดการแก้ปัญหาแบบเอาหน้ารอด แล้วสร้างประเทศที่คนธรรมดามีโอกาสจริง นายกกล่าว คำพูดนั้นไม่ได้ทำให้ตลาดหุ้นพุ่งทันที แต่ทำให้คนจำนวนมากเงียบ เงียบแบบที่เริ่มฟัง สัปดาห์เดียวกัน สำนักงานต่างประเทศเริ่มส่งทีมเข้ามา บางคนมองไทยด้วยสายตาเดิมๆว่า แค่ประเทศท่องเที่ยว บางคนจับตาเหมือนกำลังดูคนป่วยที่พยายามลุกขึ้นเดิน แต่นรินทร์รู้ว่า ถ้าจะเปลี่ยนเรื่องเล่า เราต้องเปลี่ยนโครงสร้างให้ได้ก่อน คืนหนึ่ง เมย์ไปนั่งร้านข้าวต้มริมถนน สมชายยกชาร้อนให้ เธอถามเขาว่ากลัวอนาคตไหม สมชายหัวเราะเบาๆ ผมกลัวนะ แต่ผมเหนื่อยกับการกลัวแล้ว ถ้ารัฐทำให้ลูกผมมีงานดีๆ ได้ ผมพร้อมจะเชื่ออีกครั้ง เมย์กลับบ้านพร้อมประโยคหนึ่งในใจ บางทีความเชื่อคือทุนที่ประเทศกำลังขาดมากที่สุด และอาจเป็นทุนเดียวที่สร้างได้ ถ้ารัฐบาลกล้าจริง
การประชุมเช้าวันจันทร์ เริ่มต้นด้วยความตึงเครียด นรินทร์เปิดสไลด์ที่ไม่มีคำสวยหรู มีแต่คำว่าหนี้ รายได้ ผลิตภาพ และความเหลื่อมล้ำ เขาเชื่อว่าประเทศเจ็บตรงไหนต้องกล้าจิ้มตรงนั้น ไม่ใช่ปิดผ้าพันแผล ทับแผลที่เน่าอยู่ข้างใน รัฐบาลประกาศแผนฟื้นความสามารถประเทศ ที่แบ่งเป็น3เสา 1. จัดระเบียบการเงินรัฐให้โปร่งใส 2. ยกระดับเศรษฐกิจใหม่ด้วยเทคโนโลยีและทักษะแรงงาน 3. รักษาสังคมด้วยหลักประกันที่ไม่ทำให้คนจนติดกับดัก ต่างชาติหัวเราะเบาๆในบทความวิเคราะห์บางสำนัก ประเทศหนี้สูงพูดเรื่องผู้นำเอเชียเหรอ แต่สิ่งที่ทำให้เสียงหัวเราะนั้นชะงัก คือการลงมือทำแบบที่ไม่คุ้นตา เริ่มจากเรื่องที่คนไทยรู้สึกก่อน คือคอร์รัปชันและการรั่วไหลของงบประมาณ โครงการติดตามงบแบบเรียลไทม์ถูกเปิดให้สาธารณะดูว่าเงินไหลไปไหน ใครอนุมัติ ใครรับผิดชอบ เมย์เห็นนักวิชาการต่างชาติแชร์ลิงก์นี้ในทวิตเตอร์พร้อมคำว่า bold transparency move และนั่นคือครั้งแรกในรอบหลายปีที่คำชมเกี่ยวกับไทยไม่ได้พูดถึงทะเลหรืออาหาร ต่อด้วยการปฏิรูปภาษีแบบไม่ทำให้คนกลางล่ม และไม่ปล่อยให้คนใหญ่หลุดรอด นรินทร์รู้ว่าเรื่องนี้เหมือนเดินบนมีด แต่รัฐบาลยอมเจ็บเพื่อรักษาทั้งระบบ เสียงค้านดังมาก แต่เสียงเชียร์ก็ไม่ได้เบา เพราะคนเริ่มรู้สึกว่ากติกากำลังกลับมาเป็นของทุกคน ไม่ใช่ของคนบางกลุ่ม ในชนบท แผนหนึ่งหมู่บ้านหนึ่งทักษะดิจิทัล ไม่ใช่คอร์สออนไลน์สวยๆ แต่มีเงื่อนไขว่าคนเรียนต้องทำโปรเจกต์จริงกับตลาดจริง เมย์ไปทำข่าวที่ขอนแก่น เธอเห็นเด็กวัย 22 สอนชาวบ้านขายผ้าไหมผ่านแพลตฟอร์ม ส่งออกล็อตเล็กๆ ไปญี่ปุ่นและยุโรป ชาวบ้านไม่พูดคำว่าเศรษฐกิจใหม่ แต่พูดคำว่าเงินถึงบ้าน ต่างชาติเริ่มตั้งคำถามใหม่ ไทยกำลังทำอะไรกับตัวเอง ในเวทีเศรษฐกิจที่สิงคโปร์ นักวิเคราะห์พูดถึงไทยในน้ำเสียงเปลี่ยนไป พวกเขาไม่ได้พยายามโตแบบเดิม พวกเขากำลังพยายามโตแบบทนทาน คำว่า resilience โผล่ขึ้นในรายงานหลายฉบับ แต่นรินทร์รู้ว่าของจริงยังมาไม่ถึง จุดเปลี่ยนของประเทศไม่ใช่วันที่ประกาศแผน แต่คือวันที่คนธรรมดารู้สึกว่า แผนนี้เป็นของเขาจริงๆ คืนหนึ่ง สมชายโทรมาหาเมย์ ผมได้งานเสริมจากแอปขนส่ง แล้วลูกผมสมัครเรียนหลักสูตรฟรีของรัฐ มันจะดีจริงไหมคุณเมย์ เมย์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนตอบเบาๆว่า มันยังไม่ชนะนะพี่ แต่ครั้งนี้มันเหมือนเราเริ่มสู้เป็นทีม และในความเงียบนั้น เมย์ได้ยินเสียงเมืองที่กำลังเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนด้วยคำพูด แต่เปลี่ยนด้วยการพยายามของผู้คนที่เริ่มเชื่อว่าชีวิตจะดีขึ้นได้
ทุกอย่างเริ่มจากข่าวสั้นๆ ในมุมตลาดการเงิน ผลตอบแทนพันธบัตรไทยเริ่มนิ่งลง อันดับความเสี่ยงถูกปรับมุมมองดีขึ้นเล็กน้อย นักลงทุนนอกประเทศเริ่มกลับมาสำรวจ ไม่ใช่หนีเหมือนก่อน แต่สิ่งที่ทำให้คำว่าไทยดังขึ้น ไม่ใช่กราฟ เป็นเหตุการณ์ที่ดูเหมือนเล็ก แต่สะเทือนภาพใหญ่ รัฐบาลประกาศกองทุนเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรม สนับสนุนโรงงานที่ปรับตัวไปสู่พลังงานสะอาด และระบบอัตโนมัติ โดยให้เงื่อนไขสำคัญ คือต้องรักษาคนงานผ่านการ upskill reskill ไม่ใช่ปลดทิ้งแล้วซื้อหุ่นยนต์มาแทน เมย์ไปทำข่าวที่โรงงานเก่าริมแม่น้ำ เจ้าของโรงงานน้ำตาคลอเมื่อพูดว่า ถ้าไม่มีเงื่อนไขรักษาคนงาน ผมคงเลือกทางที่ง่ายกว่า แต่ตอนนี้ผมรู้สึกว่าเรากำลังสร้างอนาคตร่วมกัน คนงานที่เคยกลัวเครื่องจักร เริ่มเรียนโปรแกรมพื้นฐานเพื่อคุมระบบของมัน ภาพนั้นถูกสำนักข่าวยุโรปเอาไปทำสารคดีสั้นชื่อ A Different Kind of Upgrade และโลกเริ่มเห็นไทยไม่ใช่ประเทศที่ต้องการเงิน แต่เป็นประเทศที่รู้จะใช้เงินเพื่ออะไร ในเวที UN ที่นิวยอร์ก อนันดาพูดประโยคหนึ่งที่ทำให้ห้องประชุมเงียบ หนี้คือผลลัพธ์ของอดีต แต่ทักษะคือสิทธิของอนาคต บางประเทศปรบมือ บางประเทศมองแบบสงสัย แต่ประโยคนั้นกลายเป็นหัวข้อถกเถียงในวงการพัฒนานโยบาย ว่าประเทศกำลังพัฒนาจะหนีจากกับดักได้จริงไหม ถ้าลงทุนให้คน แทนที่จะลงทุนแค่โครงการใหญ่ นรินทร์กลับไทยพร้อมรายงานจากนักลงทุนต่างชาติ เขาไม่ได้ถามว่าค่าแรงถูกไหม เขาถามว่าคนของเรามีทักษะอะไร และรัฐวางเกมความเสี่ยงไว้ยังไง คำถามเหล่านี้เป็นสัญญาณดี แต่ก็คือความกดดันใหม่ เพราะถ้าตอบไม่ได้ ความหวังจะกลายเป็นความผิดหวังเร็วมาก ความยากที่สุดเริ่มปรากฏ คือการทำให้คนเมืองกับคนชนบทไม่ถูกทิ้งห่างในเกมใหม่ เมย์เริ่มเห็นคอมเมนต์แรงๆในโซเชียล บางคนบอกว่าเศรษฐกิจดีขึ้นแต่เขายังไม่เห็นอะไร บางคนบอกว่านี่เป็นแค่ภาพ PR สมชายเองก็เริ่มลังเล เขาถามเมย์ว่า โลกชมเราแล้วเราจะได้อะไรจริงๆ เมย์ตอบว่าคำชมมันไม่ใช่เงิน แต่มันคือประตู ถ้าเราเดินเข้าไปด้วยของจริง เราจะได้ตลาด ได้งาน และได้ความเชื่อมั่น แต่ถ้าเราเดินเข้าไปด้วยคำพูด ประตูก็จะปิดดังมากกว่าเดิม วันนั้นเอง ไทยเริ่มถูกพูดถึงในอีกแบบ ไม่ใช่ประเทศที่มีปัญหา แต่เป็นประเทศที่กำลังพิสูจน์ และการพิสูจน์นี่แหละที่หนักกว่าเดิมหลายเท่า
ไม่มีประเทศไหนเปลี่ยนได้ด้วยเส้นตรง ข่าวดีที่ไหลเข้ามาทำให้คนเริ่มคาดหวังสูง และเมื่อคาดหวังสูง ความผิดพลาดเล็กๆ ก็กลายเป็นแผลใหญ่ เกิดเหตุระบบจัดซื้อจัดจ้างดิจิทัลมีช่องโหว่ บริษัทบางรายพยายามใช้ช่องทางใหม่เอื้อประโยชน์ตัวเอง ข่าวนี้ดังทันที ต่างชาติเริ่มตั้งคำถาม โปร่งใสจริง หรือแค่เครื่องมือใหม่ที่คนเก่าใช้ นรินทร์นอนไม่หลับ เพราะเขารู้ว่าโลกกำลังจับตา นี่คือช่วงที่ประเทศจำนวนมาก พัง ไม่ใช่เพราะขาดนโยบาย แต่เพราะขาดความกล้าจะยอมรับความผิดพลาด รัฐบาลเลือกทำสิ่งที่เสี่ยงที่สุดในทางการเมือง คือเปิดเผยข้อบกพร่องทั้งหมด ตั้งคณะกรรมการอิสระ มีผู้แทนภาคประชาชนร่วมตรวจสอบ และระงับโครงการบางส่วนเพื่อแก้ระบบใหม่ เมย์เห็นชาวต่างชาติพิมพ์คำว่า rare accountability แต่ในประเทศกลับมีคนด่าว่า รัฐบาลทำให้ประเทศเสียหน้า อนันดาออกมาพูดสั้นๆ ไม่แก้ตัว เสียหน้าไม่เท่าเสียอนาคต เขากล่าว คำพูดนั้นเหมือนมีดผ่าความคิดคนที่ชินกับการปกปิด ความจริงคือความเจ็บ แต่ความเจ็บนี่แหละที่ทำให้ร่างกายไม่ตาย
ช่วงเดียวกัน ค่าเงินผันผวนจากปัจจัยนอกประเทศ นักลงทุนบางส่วนขายออกตามความกลัว นี่คือแรงกดดันที่ทำให้รัฐบาลต้องตัดสินใจเร็ว แต่นรินทร์เสนอให้นิ่งให้เป็น เราต้องไม่ตอบสนองด้วยความตื่นตระหนก เขาบอกนายก โลกไม่ได้เชื่อประเทศที่ไม่เคยเจอพายุ โลกเชื่อประเทศที่เจอพายุแล้วไม่หลุดพวงมาลัย เมย์ลงพื้นที่เห็นชีวิตจริง ร้านค้าริมทางที่ยังขายไม่ดีเหมือนเดิม คนงานที่ยังไม่เข้าโครงการอบรมเพราะต้องหาเงินรายวัน เธอเริ่มเข้าใจว่าการปฏิรูปที่ดูยิ่งใหญ่บนกระดาษ อาจเป็นเพียงเสียงไกลๆสำหรับคนที่ยังต้องเลือกว่าจะกินอะไรวันนี้ เธอกลับไปหาสมชาย สมชายบอกว่าเพื่อนแท็กซี่หลายคนไม่เชื่อแล้ว ผมอยากเชื่อนะ แต่ผมก็กลัวว่าจะโดนหลอกซ้ำ เขาพูดตรงๆ เมหานกลับ พี่อยากเห็นอะไรถึงจะเชื่อ สมชายตอบ อยากเห็นลูกผมจบแล้วมีงานจริง อยากเห็นโรงพยาบาลไม่ต้องรอ อยากเห็นว่ากฎหมายมันแรงกับคนรวยเหมือนคนจน คืนนั้น เมย์เขียนบทความโดยไม่ประนีประนอม เธอเขียนว่า ไทยกำลังเปลี่ยน แต่ไทยยังต้องพิสูจน์กับคนของตัวเองก่อนพิสูจน์กับโลก เพราะประเทศที่โลกเชื่อ คือประเทศที่ประชาชนเชื่อก่อน บทความนั้นถูกแชร์กว้าง บางคนด่าเธอว่าทำลายประเทศ แต่ก็มีคนส่งข้อความมาว่า ขอบคุณที่พูดความจริง และนี่คือบททดสอบใหญ่ที่สุดของไทย ไม่ใช่การลดหนี้ ไม่ใช่การโตเศรษฐกิจ แต่คือการกล้าสร้างวัฒนธรรมใหม่ที่ยืนบนความจริง แม้มันเจ็บแค่ไหนก็ตาม
การเป็นผู้นำเอเชียไม่ใช่การประกาศตัว แต่คือการทำให้ประเทศอื่นรู้สึกว่าเราเดินตามได้และอยากเดินตาม จุดเปลี่ยนเกิดขึ้นเมื่อไทยจัดประชุมเศรษฐกิจระดับภูมิภาค ว่าด้วยห่วงโซ่อุปทานใหม่ หลังโลกเจอวิกฤตหลายระลอก ประเทศใหญ่พยายามดึงฐานผลิตกลับบ้าน แต่ต้นทุนสูงเกินไป ภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้จึงกลายเป็นสมรภูมิของโอกาสใหม่ ไทยเสนอแนวคิดที่แตกต่าง คือไม่แข่งกันเป็นโรงงานราคาถูก แต่แข่งกันเป็นฐานผลิตที่ยืดหยุ่นและมีคุณภาพ ข้อเสนอไทยรวมถึงการเชื่อมโลจิสติก การแลกเปลี่ยนข้อมูลมาตรฐานการผลิต และการสร้างระบบอบรมแรงงานร่วมกันในภูมิภาค เมย์เห็นนักการทูตจากหลายประเทศหันมาฟังจริงจัง เพราะนี่ไม่ใช่คำขอความช่วยเหลือ แต่มันคือแผนร่วมที่ทุกประเทศได้ประโยชน์ วันนั้นเองสื่อญี่ปุ่นลงพาดหัวว่า Thailand position itself as regional coordinator สื่อยุโรปเขียนว่า ไทยกลายเป็นสะพานระหว่างประเทศพัฒนาแล้วกับตลาดเกิดใหม่ นรินทร์ยิ้มบางๆ เพราะเขารู้ว่าคำว่า coordinator สำคัญมาก มันหมายถึงความน่าเชื่อถือ และความน่าเชื่อถือเกิดจากการทำการบ้านหนักเงียบๆก่อนขึ้นเวที แต่ความสำเร็จระดับโลกจะไม่มีความหมาย ถ้ามันไม่แปลเป็นชีวิตที่ดีขึ้นของคนจริงๆ รัฐบาลจึงเร่งเรื่องโครงสร้างพื้นฐานเพื่อคนมากขึ้น ไม่ใช่แค่ถนนหรือสะพาน แต่เป็นอินเทอร์เน็ตคุณภาพ โรงเรียนสายวิชาชีพที่มีอุปกรณ์จริง และคลินิกชุมชนที่ลดภาระโรงพยาบาลใหญ่ สมชายเริ่มเห็นผล ลูกชายเขาได้ฝึกงานในบริษัทโลจิสติกที่ทำงานข้ามประเทศ เด็กคนนั้นกลับบ้านพร้อมแววตาที่ไม่เหมือนเดิม พ่อ ผมอยากทำงานในระบบขนส่งอัจฉริยะ เราจะทำให้ของจากภาคอีสานไปถึงโลกได้เร็วขึ้น สมชายเงียบไปนาน ก่อนยิ้มทั้งที่ตาแดง เพราะเขาไม่เคยได้ยินลูกพูดถึงอนาคตด้วยเสียงมั่นใจแบบนั้น เมย์บันทึกภาพนี้ไว้ แล้วรู้ทันทีว่ามันเป็นภาพที่ทรงพลังกว่ากราฟเศรษฐกิจ เพราะนี่คือการคืนศักดิ์ศรีให้ครอบครัวหนึ่ง โลกเริ่มพูดถึงไทยในอีกคำ คือโมเดล โมเดลไม่ใช่เพราะไทยไม่มีปัญหา แต่เพราะไทยยอมรับปัญหาและสร้างทางออกที่จับต้องได้ คืนหนึ่งนรินทร์พูดกับเมย์ว่า เราไม่ได้เปลี่ยนเพราะอยากให้โลกชม เราเปลี่ยนเพราะเราไม่อยากให้คนของเราเหนื่อยฟรีอีกแล้ว ประโยคนั้นทำให้เมย์เข้าใจว่า ผู้นำที่แท้จริงไม่ใช่คนที่ทำให้คนอื่นมองขึ้น แต่คือคนที่ทำให้คนของตัวเองลุกขึ้นยืนได้ และเมื่อคนในประเทศยืนได้ โลกก็ไม่มีเหตุผลที่จะมองข้ามอีกต่อไป
เมื่อไทยเริ่มถูกพูดถึงมากขึ้น อำนาจบางอย่างเริ่มเคลื่อนไหว เพราะในโลกความจริง ไม่มีใครชอบเห็นคนอื่นขึ้นมา โดยไม่มีผลต่อเกมของตัวเอง นักลงทุนจากหลายขั้วเริ่มเสนอดีลใหญ่ บางดีลหอมหวานจนเหมือนฝัน เงินก้อนโต โครงการยักษ์ งานจำนวนมาก แต่มีเงื่อนไขแอบแฝง สิทธิพิเศษยาวนาน การผูกขาดบางประเภท และข้อกำหนดที่ทำให้ไทยเสียอธิปไตยทางเศรษฐกิจในระยะยาว นรินทร์เห็นเอกสารแล้วใจหาย เพราะเขาเคยเห็นประเทศอื่นตกหลุมนี้มาแล้ว มันคือหนี้แบบใหม่ เขาพูดกับทีม ไม่ใช่หนี้เงิน แต่เป็นหนี้อำนาจ อนันดาเรียกประชุมฉุกเฉิน เขาไม่ปฏิเสธการลงทุน แต่เขาวางกรอบศักดิ์ศรีชัดเจน ทุกดีลต้องมีการถ่ายทอดเทคโนโลยี ต้องสร้างคนไทยให้เก่งขึ้น และต้องแข่งขันได้จริง ไม่ใช่แค่เอาคนไทยไปเป็นแรงงานราคาถูก ต่างชาติบางรายถอนตัว บางรายโกรธ บางรายเริ่มเคารพ เพราะรู้ว่าไทยไม่ได้ขายตัวเองแบบง่ายๆ เมย์เขียนบทความชื่อ Thailand Learns to Say No บทความนี้ดังมาก เพราะโลกมักชินกับภาพประเทศกำลังพัฒนาที่ต้องยอม แต่ไทยกำลังแสดงบทเรียนใหม่ว่า การยืนตรงไม่ใช่ความดื้อ มันคือความฉลาดระยะยาว ในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านเริ่มมองไทยในฐานะคนที่ต่อรองเป็น ไม่ใช่คนที่รับเป็น ไทยเสนอแนวทางร่วมรับมือสงครามเศรษฐกิจ การตั้งกองทุนรับมือความผันผวน การแบ่งปันคลังสำรองบางส่วน และการร่วมสร้างมาตรฐานดิจิทัล เพื่อป้องกันการถูกบีบด้วยกฎของคนอื่น แต่ข้างในประเทศยังมีเสียงค้าน บางคนบอกว่ารัฐบาลทำให้โอกาสหลุดมือ บางคนบอกว่าควรรับทุกดีลที่มีเงิน เพราะประเทศยังมีหนี้ อนันดาตอบด้วยน้ำเสียงหนักแน่น ประเทศที่ไม่มีศักดิ์ศรีจะไม่เหลือโอกาสในวันหน้า สมชายฟังข่าวแล้วเริ่มเข้าใจว่า การเป็นผู้นำไม่ใช่การมีเงินเยอะที่สุด แต่คือการตัดสินใจยากที่สุด ในเวลาที่คนอื่นอยากให้เราตัดสินใจง่ายๆ เมย์กลับไปถามสมชายว่า พี่คิดว่าคนไทยพร้อมไหมกับความยากนี้ สมชายถอนหายใจ ถ้ามันเพื่อให้ลูกผมไม่ต้องเริ่มชีวิตด้วยการก้มหน้า ผมว่าคนไทยพร้อม แค่ต้องเห็นผลจริง และนั่นคือหัวใจของสงครามเงียบนี้ ไม่ใช่ใครมีอาวุธมากกว่า แต่ใครอดทนกับการสร้างของจริงได้มากกว่า
การเปลี่ยนบทบาทจากผู้ตามเป็นผู้นำไม่ได้เกิดวันที่ไทยชนะทุกอย่าง แต่เกิดวันที่ประเทศอื่นเริ่มถามไทยว่า คุณทำได้ยังไง การประชุมด้านนโยบายสาธารณะในยุโรป เชิญทีมไทยไปพูดเรื่องระบบติดตามงบประมาณ และการ upskill แรงงาน เมย์นั่งฟังผู้เชี่ยวชาญต่างชาติตั้งคำถามอย่างจริงจัง ไม่ได้ตั้งคำถามเพื่อจับผิด แต่ตั้งคำถามเพื่อเอาไปทำตาม หนึ่งในผู้ร่วมประชุมพูดว่า ความน่าสนใจของไทยคือ พวกคุณไม่ได้พยายามสมบูรณ์แบบ แต่พยายามซื่อสัตย์กับความจริงของตัวเอง และออกแบบระบบที่ไปต่อได้
คำชมนี้ไม่ใช่การยกยอ แต่มันสะท้อนว่าโลกเริ่มเบื่อประเทศที่สร้างภาพสวยๆ แต่ล้มง่าย โลกต้องการประเทศที่ยืนได้แม้เจอลมแรง นารินกลับไทยพร้อมข้อเสนอความร่วมมือด้าน AI และพลังงานสะอาด แต่ครั้งนี้ไทยไม่ใช่ฝ่ายขอ ไทยเป็นฝ่ายกำหนดโจทย์ว่าความร่วมมือจะช่วยคนไทยอย่างไรบ้าง ไม่ใช่ช่วยตัวเลขบนรายงาน ในประเทศ เมย์ลงพื้นที่อีกครั้ง คราวนี้เธอเห็นโรงเรียนอาชีวะที่มีห้องทดลองจริง เด็กคนหนึ่งบอกว่า ผมไม่ต้องไปกรุงเทพก็ได้ครับ ผมทำงานกับบริษัทต่างชาติจากบ้านผมได้ คำพูดนั้นเหมือนแสงไฟเล็กๆ ในที่มืด เพราะมันหมายถึงการกระจายโอกาสจริงๆ ไม่ใช่แค่สโลแกน สมชายเองเริ่มมีรายได้มั่นคงขึ้น เพราะระบบขนส่งใหม่ทำให้การเดินทางมีประสิทธิภาพ เขาไม่ได้รวย แต่เขาเริ่มหายใจโล่ง ลูกเขาเริ่มส่งเงินกลับบ้านเล็กๆ น้อยๆ ไม่ใช่เพราะถูกบังคับ แต่เพราะภูมิใจที่ช่วยครอบครัวได้ เมย์ถามสมชายว่า พี่คิดว่าเรากลายเป็นผู้นำเอเชียแล้วหรือยัง สมชายหัวเราะ ผู้นำอะไรผมไม่รู้ แต่ผมรู้ว่าเรากำลังเป็นประเทศที่ลูกผมไม่ต้องอายเวลาพูดว่าเป็นคนไทย และนั่นคือสิ่งที่ลึกกว่ารางวัลหรือคำชมจากต่างชาติ คือการคืนความภาคภูมิใจให้คนธรรมดา แต่ไทยยังไม่ชนะสงครามทั้งหมด เพราะยังมีความเหลื่อมล้ำที่ต้องแก้ ยังมีระบบที่ต้องปรับ ยังมีคนที่รอคิวโอกาสอยู่ข้างหลัง นารินพูดกับเมย์ว่า ตอนนี้โลกเริ่มเรียนรู้จากเรา แต่เราห้ามหลงตัวเอง เพราะช่วงที่คนชมมากที่สุด คือช่วงที่เราพลาดได้ง่ายที่สุด เมย์พยักหน้า เธอรู้ว่าเรื่องเล่าใหม่ของไทยกำลังถูกเขียน แต่คนเขียนไม่ใช่นักการเมืองอย่างเดียว คือคนทั้งประเทศที่ต้องช่วยกันเขียนให้จบแบบไม่หักหลังตัวเอง
วันประกาศตัวเลขเศรษฐกิจใหม่ ไทยทำได้ดีเกินคาด หนี้ลดลงอย่างมีทิศทาง ผลิตภาพดีขึ้น การลงทุนคุณภาพเพิ่มขึ้น สำนักข่าวต่างประเทศลงพาดหัวใหญ่ Thailand rises as Asian Stabilizer คำว่าผู้นำเอเชียถูกพูดมากขึ้น จนเหมือนกลายเป็นความจริงทางการเมือง แต่เมย์ไม่รีบดีใจ เพราะเธอจำได้ว่าประเทศจำนวนมากล้มในวันที่คิดว่าตัวเองชนะแล้ว เธอไปหาสมชายในร้านเดิม ร้านข้าวต้มริมถนนยังอยู่ แต่บรรยากาศเปลี่ยน คนคุยกันเรื่องงาน เรื่องการเรียน เรื่องอนาคต มากกว่าเรื่องบ่นชีวิต สมชายบอกว่า ลูกเขาได้งานเต็มเวลาในบริษัทที่ทำระบบขนส่งให้ภูมิภาค เขาไม่ได้ย้ายไปไกล เขายังกลับบ้านทุกเดือน พี่ภูมิใจไหม เมย์ถาม สมชายยิ้ม ภูมิใจครับ แต่ที่ภูมิใจที่สุด คือลูกผมไม่ต้องเริ่มชีวิตด้วยหนี้เหมือนผม วันเดียวกัน นรินทร์ได้รับเชิญไปพูดในรายการระดับโลก เขาถูกถามว่า ไทยทำให้โลกพูดถึงอะไร นรินทร์ตอบนิ่ง ๆ ว่า โลกไม่ได้พูดถึงไทย เพราะไทยรวยขึ้นอย่างเดียว โลกพูดถึงไทย เพราะไทยกล้าทำสิ่งที่ประเทศหนี้หนักหลายประเทศไม่กล้าทำ ยอมรับความจริง สร้างกติกาที่เป็นธรรม และลงทุนในคน อนันดาออกแถลงการณ์ฉบับสั้น เขาไม่พูดคำว่าชัยชนะ แต่พูดคำว่าความรับผิดชอบ เราต้องพิสูจน์ทุกวันว่าการเติบโตนี้เป็นของทุกคน เมย์รู้สึกสะเทือนใจ เพราะนี่คือคำสัญญาที่ยากที่สุด ไม่ใช่สัญญาว่าประเทศจะโต แต่เป็นสัญญาว่าประเทศจะโต โดยไม่เหยียบใครให้จม ช่วงท้ายของปีเกิดพายุใหญ่ในภูมิภาค ประเทศเพื่อนบ้านได้รับผลกระทบหนัก ไทยเสนอความช่วยเหลือด้านโลจิสติกส์และคลังสำรองอาหารอย่างรวดเร็ว ไม่ใช่เพื่อภาพลักษณ์ แต่เพื่อความมั่นคงร่วมกัน สื่อโลกเริ่มใช้คำว่า responsible leader กับไทย เมย์เขียนบทความสุดท้ายของซีรีส์นี้ว่า ไทยไม่ได้ขึ้นมาเพราะโชค ไทยขึ้นมาเพราะยอมเจ็บกับการเปลี่ยนแปลง และเพราะคนธรรมดายอมสู้ด้วยกัน ก่อนส่งต้นฉบับ เมย์มองออกไปนอกหน้าต่าง เมืองเดิม ถนนเดิม แต่แววตาคนเปลี่ยน มันไม่ใช่ความมั่นใจแบบหลงตัวเอง แต่มันเป็นความมั่นใจแบบคนที่เคยล้มแล้วลุกเองได้ เธอพิมพ์ประโยคปิดท้ายไว้ว่า หนี้ทำให้ประเทศก้มหน้าได้ แต่ความหวังที่ถูกสร้างด้วยความจริงทำให้ประเทศเงยหน้าได้อีกครั้ง และในคืนนั้น โลกอาจกำลังพูดถึงไทยในฐานะผู้นำเอเชีย แต่สำหรับสมชายสำหรับลูกของเขา และสำหรับคนอีกนับล้าน โลกที่สำคัญที่สุดคือโลกใบเล็กในบ้านของพวกเขา ที่วันนี้มีแสงสว่างมากกว่าเมื่อวานจริง ๆ ถ้าคุณคิดว่าประเทศหนึ่งจะลุกขึ้นได้ไม่ใช่ด้วยคำพูด แต่ด้วยความจริงและโอกาส ฝากกดไลค์และ Subscribe ไว้ครับ คอมเมนต์หน่อยว่า คุณเชื่อไหมว่าไทยจะก้าวจากหนี้หนัก สู่การเป็นผู้นำเอเชียได้จริง ตอนต่อไป บททดสอบใหญ่ที่สุดกำลังมา